รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ
สามสี่ ปี๊ดพับเพียบเรียบร้อยวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆชาววิชาเกินสัตว์โลกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ก็มาดูพี่เยรีวิวของเล่นดูดสตังกันอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็สำหรับใครหลายคนที่บ้านกำลังจะแตกหรือ <laughs> ตังกำลังจะหมดก็อย่าดูคลิปนี้เลยนะครับพี่เยขอร้องเลยนะว่าพี่เยกำลังจะทำสิ่งที่มัน ยั่วสุดๆเลยแล้วนะครับอืมเตรียมกระเป๋าแหกกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ให้ลูกให้หลานดูก็ระวังโดนกันด้วยนะครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้เนี่ยอ๋อพี่ยังมีของมาอีกแล้วนะครับเป็น Bandai เหมือนเดิมนะครับชูรักของพี่เยีย <laughs> ตลอดกาลเลย Bandai เนี่ยนะอืมก็เป็นเซตของแมลงกาชาปองเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น suzumebachi ศูนย์สามแบบครบเซตเลยนะครับก็สำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยงดสุ่มกาชาปองไปก่อนละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสุ่มบ่อยเกินเนี่ยนะมันเกลือไงเออมันต้องพักยกบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้ดวงเราไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยก็พักดวงเราบ้างอะไรเงี้ยเนาะก็เอาไว้แบบ เปิดกาชาปองทีนึงก็เปิดอันติเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูแบบเต็มเซตกันก่อนนะครับไอเซตนี้เนี่ยก็เพิ่งออกได้ประมาณ สองสาม เดือนนี่แหละแล้วก็ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่าด้านในชุดนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ไป
พวกนี้อาการหนักเลยเมียกูบอกถึงขั้นที่ว่าถ้ามึงรักมันมากเนี่ยมึงไปนอนกับมันเลยนะของเล่นเนี่ย สำหรับวันนี้กาชาปองที่เราจะมาสุ่มกันนี่ก็คือเซต suzumebachi ศูนย์สามนะครับเซตที่สามของตัวต่อ Bandai แล้วนะครับมีอยู่สี่ตัวนะเซตนี้นะ งั้นเดี๋ยวเรามาแหกดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะอืมกาชาเนี่ยมันมาแบบอุ้ยล่วงไปลูกหนึ่งนะครับกาชาเนี่ยมันมาแบบสีน้ำตาลสองลูกกับสีดำอีกสองลูกนะครับอย่าห่วงนะครับมันเป็นเซตเดียวกันนั่นแหละแต่ในชุด suzumebachi ศูนย์สามเนี่ยนะพี่ Bandai แกเพิ่มตัวต่อที่มันทำรังจากดินขึ้นมาไงมันก็เลยทำกาชาปองเป็นรูปดินแบบนี้นะครับเหมือนก้อนขี้เลย <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาลุยเปิดกันเลยดีกว่านะครับเริ่มมาลูกแรกเลยนะโอ้ลายมาสวยเลยพี่จะขอลองเปิดตัวธรรมดาดูก่อนนะครับนี่นี่นี่ใบปิดเห็นไหม Bandai suzumebachi อ่านี่ไงอย่างที่บอกนะครับว่าด้านในเนี่ยของเซตนี้จะมีสี่แบบนะครับจะมีตัวต่ออยู่สี่ตัวนะโอเคเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยคือตัวไหนของเซตนี้ละกัน open อืม ขาแดงมาเลยโอ้แต่ตูดสีโคตรสวยเลยนะครับอ่านี่ชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ในกาชานะครับพายมือนอหลังๆมุก unpack นี่แม่งมาทุกคลิปเลยเนาะ <laughs> มักง่ายยังเลยกูสำหรับรายละเอียดของเซตนี้เนี่ยอืมก็จริงๆแล้วก็เหมือนเซตที่แล้วนะครับเหมือนเซตศูนย์สองนั่นแหละแค่มันเพิ่มสายพันธุ์ตัวต่อเข้ามานะแม่งตัวแดงๆหัวแดงๆหนวดแดงๆนี้คิดถึงหมายเลขศูนย์สามของเซตที่แล้วเลยไอตัวที่กูได้ซ้ำมาสองตัวน่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต่อให้เสร็จแล้วก็รีวิวกันเลยดีกว่านะครับโอเคไปไวๆเลยนะนี่ เป็นไงล่ะ เออ ตัวนี้โอเคอยู่นะครับ ดูไปดูมาก็สวยดีแหละเนาะ อืม ตัวนี้จะอยู่ในหมายเลข ศูนย์สอง ของเซตนี้นะครับ จะมีชื่อสายพันธุ์ว่า Lesser Banis Hornet นะครับ เป็นต่อสายพันธุ์เอเชียขนาดกลางเรานี่แหละ ซึ่งรูปภาพจริงๆของพี่แกก็จะประมาณนี้นะ ก็ถือว่าตัวนี้ทำออกมารายละเอียดดีอยู่นะครับ สีเสืออะไรเงี้ย แต่นอกนั้นก็พิมพ์เดิมแหละ <laughs> Bandai หากินง่ายอีกละ แม่งแค่เอามาย้อมสีแค่นั้นแหละนะ อืม แต่รู้สึกว่าเซตนี้เนี่ยขาของพวกมันจะแข็งแล้วก็เปราะบางกว่าเดิมนะครับ หมายถึงความยืดหยุ่นน้อยลงอะไรประมาณนี้กลัวหักง่ายนะครับ อ่านี่เทียบให้ดูเลยตัวสีแดงด้านขวานี่คือตัวที่มันอยู่ในเซตที่แล้วนะครับ หมายเลข ศูนย์สาม นะเห็นไหมแม่งย้อมแมวเลย <laughs> เหมือนกันเลยนะครับ โมเดลเนี่ยแค่เปลี่ยนวัสดุเท่านั้นเองนะ อืมพอได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Bandai เนี่ยถึงรู้ว่าเขาหลอกกูก็เต็มใจให้เขาหลอกแหละ <laughs> ลูกที่สองขอสลับมาเปิดไอตัวที่เป็นลูกดินกันบ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนี่เห็นไหมเออกาชามาแปลกนะครับ รอบนี้เป็นลูกดินเหมือนก้อนอี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาแหกดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โอ้ โอ้โห ได้ตัว rare นะครับ <laughs> อันนี้คือตัว rare ของเซตนี้นะครับ อยู่หมายเลข ศูนย์สี่ นะ เห็นไหมนี่มันจะมีหัวจุกด้วย เออโอเค ลูกกาชาปองของลูกดินรอบนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนกับรังของต่อนั่นเองนะ นี่นะครับ แพ็กเกจด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับอ้าวผายมืออ้อดูบันพานนี่กูนึกว่าโมเดลยุงลายนะเนี่ย <laughs> เรามาดูรายละเอียดชิ้นส่วนตัวของตัวต่อตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ นี่สีแบบนี้คือตัว rare นะ นี่มีเหล็กในเอามาได้เชะโอ้โห เจ๋งไหมเอออ่ะเออแล้ว แล้วแล้วแล้วกูรู้สึกว่ามันขาดหายอะไรไปอย่างหนึ่งนะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเออกูหาอะไรอยู่เนี่ยอืมเอาละไงกูย้อนกลับมาดูชิ้นส่วนที่กูเพิ่ง unpack เมื่อกี้กูเพิ่งสังเกตเห็นว่าแม่งเอ้ย หัวมันอยู่ไหนวะมันมีหนวดมีปีกมีขามีกาชาแล้วกูทำหล่นหรือมันเนี่ยเนี่ยเศษถุงมันอยู่ตรงนี้ครบเลยอ่ะ มัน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 เออเออ ไอ้เหี้ยบันได
Why you bully me?
Oh my god.
ไอ้เชี่ยเอ้ยขนาดกูซื้อเต็มเซตมาแล้วเนี่ยกูยังจะมาเจอเซตที่แม่งเอ้ยลืมใส่หัวมาให้ตัวแรกกูอีกพ่อมึงตายบันไดมันบาปกรรมอะไรของกูวะกูกะทำคลิปยั่วคนดูให้น้ำลายหกเล่นๆเนี่ยเสือกเป็นคลิปที่คนดูสมน้ำหน้ากูเอง นี่นะครับ <laughs> กูแม่งหมดอารมณ์เลย <laughs> นี่ตอนสุ่มบันไดกูก็เกลือมาแล้วนะนี่ขนาดกูซื้อเต็มเซ็ตมึงก็ยังจะเกลือกับกูอีกเหรอบันไดโอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ยชิ้นส่วนสำคัญด้วยหัวกูเนี่ย <laughs> ตัวแรกกู ตัวแรกกู ทำกับกูเหมือนกูเป็นคนไม่มีหัวใจกูฟ้องหย่ามึงเลยได้ไหม Bandai และในเมื่อชีวิตต้องไปต่อกูขอเปิดตัวต่อไปเลยแล้วกันนะครับ <laughs> พลังงานทำคลิปกูหมดเลยเยอะ เออโอเคเนี่ยเห็นไหมมันต้องมากับหัวแบบนี้เว้ยเชี่ยแม่งมึงลืมใส่หัวให้กูได้ไงวะ <laughs> ตัวแรกกู ตัวแรกกู อ่ะเนี่ยต่อเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แหละอืมโอเคปะ กูปลงแล้วกับชีวิตอ่ะโอเคไหมอันนี้ตัวนี้คือหมายเลขศูนย์หนึ่งของเซตนี้นะครับ <laughs> Mood and Tone กูไปหมดแล้ว กูกะมาฉลองเต็มเซตเลยคลิปนี้เยอะ <laughs> อย่าครับตัวหมายเลขศูนย์หนึ่ง <laughs> เป็นตัวต่อสายพันธุ์ยูเมเนสมิคาโดนะครับมันจะเป็นตัวต่อสกุลที่ชอบจับตัวหนอนมากระซวกยัดเข้าไปในรังแล้วก็เอาเป็นอาหารให้ลูกมันนะนะวางไข่ในตัวหนอนอะไรประมาณนี้ <laughs> กูไม่ไหวแล้ว <laughs> มึงไปอ่านเอาเองแล้วกันนะกูติดชื่อแปะชื่อวิทยาศาสตร์ไว้ไปหาอ่านเอาเองแล้วกันนะกูไม่คิดเลยว่ากูสู้ชีวิตมาขนาดนี้เลยไม่คิดเลยว่า Bandai จะมาสู้กูกลับวันเนี้ยมึงเอากล้วยสองลูกกูไปเลยนะ Bandai ส้นตีเลย เอาลูกสุดท้ายหมายเลขศูนย์สามไม่มีอะไรมากอยู่ละอืมก็เป็นตัวต่อที่ Bandai เอามาย้อมแมวเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแม่งแค่เปลี่ยนสีเปลี่ยนชนิดแค่นั้นแหละเจี๊ยเอ้ยต่อให้จะเสร็จไปเลยด้วยเอ้ยตัวสุดท้ายนี่ก็คือสายพันธุ์เวสปาเวลูติน่านะครับหรือว่าเจ้า Asian Hornet นั่นเองนะครับตัวต่อบ้านเราก็มีนะดูรูปลักษณ์อะไรทุกอย่างก็โอเคแหละเหมือนอย่างที่เห็นเลยนะครับก็โอเค <laughs> กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกูหมดอารมณ์เลยคลิปนี้กูพูดจริงๆเลย <laughs> ขอละคนดูทางบ้านเม้นให้กำลังใจกูบ้างก็ดีอย่าเม้นสมน้ำหน้ากูเลยนะคลิปนี้กูบอบช้ำจริงๆโอ้โห แม่งเอ้ยและนี่ก็คือผลประกอบการของวันนี้นะครับซื้อเต็มเซตสี่ตัวแต่แม่งได้มาแค่สามตัวครึ่งกูจะทำยังไงกับ Bandai ได้บ้างวันนี้ <laughs> แม่งเคมก็ไม่ได้ซื้อมาจากญี่ปุ่นอีกไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไปว่าวันนี้ก็ช่างแม่งกันละกันนะครับไม่ต้องให้คะนงคะแนนรีวิวอะไรกันละเอาไปว่าติดลบสิบล้านดาววิชาเกินสัตว์โลกไปเลยละกันนะครับสำหรับ Bandai ส่งติงวันนี้นะ <laughs> โอ้โหบันดวยไหนได้ตังค์เราไปเยอะเลยนะบันดวยทำไมทำตัวหัวใครกับเราแบบนี้จังเลยวะ <laughs> ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ Bandai อะ Bandai ซัง Bandai ซัง <laughs> กูเกลียดมึงแต่กูก็เลิกกับมึงไม่ได้ไอ้ส้นตีนเอ้ย
This shit I'm out.
อ่ะสรุปกูก็นั่งปลอบใจตัวเองโดยการถอดหัวตัวศูนย์หนึ่งมาใส่หัวตัวแรกูเนี่ยอืม <laughs> เหี้ยต่อหัวขาดกู